สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันในรถเลยนะคะ ใครกำลังจะซื้อประกันชั้นหนึ่งเนี่ยอยากให้หยุดดูคลิปนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า Purple INS ของเรามีข่าวดีมาแจ้งค่ะ ตอนนี้นะคะ เราขยายความคุ้มครองให้ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยคุ้มครองรถได้ถึง สิบห้า ปีนะคะอ่ะข่าวดีมากเลยนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยประกันชั้นหนึ่งจะคุ้มครองรถแค่ สิบ ปีเท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยคุ้มครองไปถึง สิบห้า ปีเลย ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่นะคะอ่ะทำประกันชั้นหนึ่งได้หมดเลยค่ะ แล้วก็รถที่ร่วมรายการนะคะ มีหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Nissan Mitsubishi หรือว่า Hyundai นะคะ สามารถทำประกันได้หมดเลยนะคะ เข้ามาดูราคากันได้ก่อน ซ่อมศูนย์ของเราก็ราคาพิเศษสุดๆนะคะ ไม่ถึง สองหมื่น บาทเนี่ยมีหลายรุ่นเลย ราคาประมาณ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ ส่วนซ่อมอู่ก็เป็นราคาหมื่นต้นๆ แล้วก็พิเศษเลยนะคะ ตอนนี้ติ้งนี่เลยนะคะ เราแถมกล้องติดรถไปด้วยนะคะ กล้องหน้ารถยนต์นะคะ เอาไปได้เลยนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นดีมากๆ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คุ้มครองนานถึง สิบห้า ปีค่ะ ใครที่สนใจนะคะ เข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามราคากันก่อนได้เลยนะคะ ที่ Purple INS ค่ะ